แจกฟรีความรู้เทคนิคการล้างคิ้วด้วยผลิตภัณฑ์ Remover และ Activator ผลิตภัณฑ์ล้างสีคิ้วของ Hanafy ความรู้วันนี้เนี่ยเราแจกให้กันแบบฟรีๆเลยนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้า Cute Arts ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาชมบรรยากาศของการทำเวิร์กช็อปค่ะ ชื่องานก็คือ Hanafy Workshop นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีการให้ข้อมูลความรู้นะคะ ให้เทคนิคแชร์เทคนิคแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Microblading นะคะ เรื่องของการเทคนิคการสักปากแบบ Premium Lip นะคะ แล้วก็เรื่องของ Pigmentology นะคะ ในเรื่องของ Pigmentology คืออะไร Pigmentology ก็คือเรื่องของเม็ดสีนะคะสีทำมาจากอะไรนะคะ สีแบบนี้ใช้แล้วเป็นยังไง ความลึกความตื้นของสีนะคะ เรื่องของ skin anatomy เรื่องของผิวหนังนะคะสำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามอาจารย์นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องครูฟ้า Cute Arts นะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมดีๆของเรานะคะ แล้วก็ความรู้ดีๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยอาจารย์จะพามาชมบรรยากาศงานนะคะ แล้วก็เจาะลึกให้เลยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ล้างสีคิ้วของเรานะคะ ก็คือตัว Remover แล้วก็ Activator ของ Hanafy นะคะ ข้อมูลความรู้แล้วก็บรรยากาศงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ล้างรอยสักของ Hanafy นะคะ ของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ สอง ตัวนะคะ ใช้งานคู่กันก็คือตัวที่หนึ่ง Remover นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวที่สองนะคะ Activator ก่อนอื่นเรามารู้จักผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่เราใช้ล้างสีงานสักกันก่อนนะคะ ว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ แล้วก็มันทำงานยังไงนะคะ โดยทั่วไปนะคะก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทค่ะ นั่นคือประเภทกรดนะคะ แล้วก็ประเภทด่างนะคะ ทีนี้การทำงานของกรดแล้วก็ด่างเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าทำงานต่างกันนะคะกรดเมื่อเข้าไปสู่ผิวแล้วนะคะ การทำงานของกรดก็คือจะทำลายทั้งเนื้อเยื่อผิวนะคะ แล้วก็ทำลายทั้งเม็ดสีที่ฝังอยู่ในผิว เพื่อให้ร่างกายเนี่ยผลัดเซลล์ผิวออกไป แล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่ทดแทน ส่วนการทำงานของด่างนะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผลิตภัณฑ์ของ Hanafy นะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีค่าความเป็นด่างอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ ค่าความเป็นด่างเนี่ยมีไปตั้งแต่ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ทีนี้ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยถือว่าเป็นค่าความเป็นด่างที่มีความอ่อนโยนต่อผิว ไม่ทำลายผิว แล้วการทำงานของมันนะคะ จะไม่ไปทำลายเซลล์ผิวเลยนะคะ แต่จะใช้ด่างนะคะและน้ำ ซึ่งในส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีแร่ธาตุที่มีความเป็นด่างใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำแล้วก็กลีเซอรีนเป็นส่วนประกอบนะคะ เมื่อด่างเจอน้ำนะคะ ด่างเนี่ยจะไปช่วยดึงสารแปลกปลอมที่อยู่ในผิวนะคะ ออกมา อ่ะทีนี้อธิบายแบบนี้อาจจะยังไม่เข้าใจเบรกกันไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเรานะคะไปดูผลิตภัณฑ์ตัวที่สองที่เราบอกว่าต้องใช้คู่กันนะ โอเค ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองเมื่อกี้เนี่ยเราใช้ด่างสักเข้าไปในผิวแล้วใช่ไหมคะ เราใช้ด่างสักเข้าไปในผิวเกาเกาเกาผิวเกาด้วยเข็มสามกลมนะคะ น้ำหนักมือเนี่ยต้องลึกกว่าที่เราสักทั่วไปนิดนึงนะคะ เพื่ออะไรเราต้องการให้มันลงลึกไปกว่านั้น เพื่อจะไปดึงสีออกมาได้ถูกไหมคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวที่สองก็เป็นด่างเหมือนกันนะคะ แต่เป็นด่างที่เข้มข้นกว่า ตัวนี้นะคะเราจะไม่ใช้สักลงไปในผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้มาร์กผิวอ่าทีนี้เมื่อตัวที่หนึ่งนะคะ เกาผิวเข้าไปแล้วนะคะ ประมาณสามรอบ จากนั้นนะคะเราก็จะมาร์กผิวด้วย Activator ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ฟ้าบอกว่ามันมีความเป็นด่างที่เข้มข้นกว่าตัวแรกใช่ไหมคะ ด่างตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ทำไมจะต้องมาร์กผิวนะคะอ่าอธิบายแบบนี้ด้วยภาพนี้นะคะ เรามาดูกันที่ภาพนี้นะคะ จะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นอ่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวที่หนึ่งเกาลงไปนะคะอ่าสารที่มีความเป็นด่างเนี่ยนะคะ จะไปดึงเม็ดสีที่ฝังอยู่ข้างใน ดึงเม็ดสีนะคะ ดึงเม็ดสีขึ้นมา แล้วมันจะขึ้นได้ยังไงนะคะ ถ้าเราเอาด่างตัวที่สองที่มีความเข้มข้นกว่าเอาตัว Activator อะค่ะ ไปมาร์กผิวไว้ข้างบน ด่างที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ จะเป็นเสมือนแม่เหล็กค่ะ ที่ดึงด่างตัวแรก ดึงน้ำยาตัวแรก พร้อมกับเม็ดสีลอยขึ้นมานะคะอ่าเข้าใจไหมคะ อธิบายอีกครั้งนะคะ ก็คือตัวที่หนึ่งทำงานคือเกาไปเพื่อให้ด่างเนี่ยลงไปจับเม็ดสี แล้วลอยขึ้นมาได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวที่สอง ซึ่งเป็นเสมือนแม่เหล็ก มีด่างเข้มข้นสูง เทคนิคนี้นะคะ หรือว่ากระบวนการนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากระบวนการออสโมซิสนะคะ นั่นคือการใช้ด่างดึงด่างนะคะ ใช้ด่างตัวที่สอง ดึงด่างตัวที่หนึ่งขึ้นมานะคะ นี่คือหลักการทำงานของผลิตภัณฑ์ Remover และก็ Activator ของเราค่ะสำหรับการใช้งานของผลิตภัณฑ์นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอันดับแรกนะคะ เราก็จะทายาชาประมาณ สามสิบ นาที จากนั้นนะคะ เราจะทำทีละข้างค่ะอ่าเราจะเกาผิวนะคะ ด้วยเข็มสามกลมนะคะ เกาน้ำหนักมือลึกกว่าที่เราสักปกติเล็กน้อยนะคะ เกาไปนะคะ อาจจะมีเลือดออกบ้างเป็นปกติไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาที่เราทำนะคะ เราทำรอบที่หนึ่งก็คือทำหางคิ้วไปถึงหัวคิ้ว หรือจะหัวคิ้วมาถึงหางคิ้วก็ได้นะ อาจทำหนึ่งรอบนะคะ สองรอบต่อไปเลยนะ แล้วก็รอบที่สามต่อมาอีกนะคะ ระหว่างทำเราจะไม่เติมยาชานะคะ ทีนี้ถามว่าบางคนก็จะถามว่าใช้กี่หยดคะ บีบออกมาก่อน บีบออกมาก่อนนะคะ ก่อนใช้เนี่ยเขย่านะ เขย่านานๆเลยนะ ถ้าใครมีเครื่องเขย่าก็จะดีมากนะคะ พอเขย่าเสร็จปุ๊บ ถ้ายังรู้สึกว่าหนืดเกินไป หรือเราทำไปแล้วลูกค้าบอกว่ารู้สึกว่าเจ็บ รู้สึกว่าแสบ แต่โดยปกติไม่ค่อยเจอนะคะ คนที่จะเจ็บหรือแสบนะคะ มีน้อยมากนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวแล้วก็ความเซนซิทีฟของแต่ละคน ถ้าสมมติว่าลูกค้ารู้สึกว่ามันแสบนะคะ เราทำยังไง ให้เราผสมทินเนอร์นะคะ ทินเนอร์ของ Hanafy อ่า ไปหาข้อมูลดูนะ ทินเนอร์ของ Hanafy นะคะ จะเป็นตัวกลีเซอรีนนะคะ อ่า ใน ในส่วน ในส่วนผสมของ ของเราเนี่ยมีกลีเซอรีนอยู่นะคะ กลีเซอรีนเนี่ยจะไปช่วยลดความเข้มข้นนะคะ ของอ่าน้ำยาลงได้ เผื่อบางคนเนี่ยผิวเขาบางใช่ไหมคะ เราก็เติมกลีเซอรีนเข้าไปใน ผลิตภัณฑ์ที่เราบีบออกมาในน้ำยาที่เราบีบออกมา เราก็เติมทินเนอร์เข้าไปนะคะ เพื่อลดความเข้มข้นลูกค้าก็จะได้ไม่เจ็บปวดนะคะ แต่น้อยมากค่ะ ถ้าเรารู้สึกหนืดเกินไปก็เหมือนกันนะคะ รู้สึกหนืดเกินไปทำงานยาก เราก็สามารถเติมทินเนอร์เข้าไปได้นะคะ พอเติมไปแล้วนะคะเราก็สักต่อได้เลย อันนี้นะคะเราจะไม่ใช้ยาชาระหว่างทำนะ จำไว้นะคะ เราทำเสร็จหนึ่งข้าง มาร์กด้วย Activator สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นเราก็ไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ในขั้นตอนการทำเราจะใช้ทิชชู่แห้งนะคะ หรือน้ำเกลือนะคะอ่าสำลีชุบน้ำเกลือแบบนี้ได้นะคะ ในการซับผิวเบาๆ ไม่เช็ดรุนแรงนะคะ พอเราทำไปสองข้างก็เหมือนกันค่ะ ทำสามรอบแล้วก็มาร์กนะคะ จากนั้นนะคะก็ซับซับซับเบาๆนะคะ ก็พอสำหรับการดูแลหลังการทำนะคะ ก็ดูแลเหมือนกับการสักเลยนะคะ ควรจะงดโดนน้ำก่อนนะคะ ควรจะงดโดนน้ำก่อนเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกที่มากับน้ำนะคะ เข้าสู่ผิว จากนั้นนะคะ ลูกค้าสามารถทาพวกบีเพนเทนนะคะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อต่างๆที่เป็นครีมนะคะ ทาบางๆได้ค่ะ อย่าทาเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอากาศไม่เข้าก็อักเสบได้อีกนะคะ ทาแค่บางๆเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของสะเก็ดนะคะบางคนก็จะถามว่าอาจารย์ต้องมาดึงออกอีกไหม ต้องมาดึงสะเก็ดออกให้ลูกค้าไหม ไม่ต้องค่ะ สะเก็ดของเรานะคะ จะลอกเป็นบางๆนะคะ จะผลัดออกไปเพียงแค่บางๆเท่านั้น จะไม่ขึ้นเป็นสะเก็ดดำ แล้วก็ไม่ต้องมาดึงออกนะคะ จะค่อยๆหลุดออกบางๆไปเลยค่ะ ในการล้างสีนะคะ จะต้องทำกี่ครั้งนั่นขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเจอเม็ดสีแบบไหนมานะคะ ลึกแค่ไหน สภาพผิวของแต่ละคนเป็นยังไง ดังนั้นเราไม่สามารถตอบได้ว่า สอง ครั้งหายค่ะ สาม ครั้งหาย ห้า ครั้งหาย เราไม่สามารถตอบได้เลยจริงๆนะคะ เราทำแต่ละครั้งให้ดีที่สุด แล้วระยะห่างของอ่าช่วงแต่ละครั้งนะคะ นั่นก็คือประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สี่สิบห้า วันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคน ถ้าเอาให้ชัวร์ๆก็ สี่สิบห้า วันไปเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายของเรานะคะ ช่วงบ่ายนี้เนี่ยเราก็มีการลงปฏิบัติบนคนจริงนะคะสาธิตบนคนจริงให้กับผู้ที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปของเราได้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะ เตียงนี้นี่เดี๋ยวเราจะโชว์ microblading แล้วก็เตียงนี้เขากำลังโชว์การสักปากเทคนิค premium lip โดยครูป๊อปอยู่นะคะ ไปดูกัน สำหรับตอนนี้นะคะครูป๊อปก็กำลังเริ่มโชว์แล้วนะคะกำลังเริ่มสักแล้วอ่ะลองมาดูนะ เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าใช้เครื่องสักแบบที่เราใช้ด้ามแล้วเราก็ใช้ร่วมกับ power supply ใช่ไหมคะ เห็นไหมครูป๊อปจะเอาสายคล้องคอ และถ้าใครเคยเห็นคลิปของอาจารย์นะ ว่าเฮ้ยทำไมเวลาอาจารย์สักอาจารย์ชอบเอาสายคล้องคอ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเพราะอะไร จริงๆแล้วมีความหมายนะคะ เวลาที่เราใช้ด้ามใช่ไหมเราใช้ด้ามแล้วเราเสียบสายสายมันห้อยลงไปแบบนี้ค่ะมันถ่วงน้ำหนัก เวลาเราเอาสายมาคล้องคอไว้แบบนี้ ลองดูนะอ่ะถ้าเราเอาสายคล้องคอไว้แบบนี้ มันจะลดน้ำหนักของด้ามเราลงค่ะ ถ้าน้ำหนักเครื่องมันเบาลงใช่ไหมคะ มันก็ให้เราเนี่ยทำงานแบบสบายข้อมือเราขึ้นนะคะ เราก็จะไม่เมื่อยมือนะคะ แล้วก็ไม่เมื่อยไหล่เราจ้ะ อ่ะป๊อปคะ ตอนนี้ตอนนี้วันนี้ป๊อปจะใช้เข็มอะไรบ้าง
ค่ะ เข็มหนึ่งกับเข็มเจ็ดค่ะเจ็ดแมกนัม
เจ็ด เจ็ดแมกนัม
ใช่ค่ะ
หนึ่งเนาะหนึ่งป๊อปใช้ขนาดหนึ่งเท่าไหร่
อันนี้หนึ่งศูนย์จุดสามศูนย์ค่ะ
ศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะ วิธีในการเลือกเข็มนะ บางคนจะเข้าใจว่าถ้าผิวปากลูกค้าบาง เราจะต้องเลือกเข็มแบบเล็ก อ่า แล้วถ้าผิวปากลูกค้าหนาเลือกเข็มใหญ่ อย่างนี้นะ จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าผิวปากลูกค้าบางนะคะ เราควรจะใช้เข็มที่มีความอ้วน ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสามห้า แบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผิวเขาบางอยู่แล้ว ยิ่งเราไปใช้เข็มเล็ก โอกาสในการเข้าผิวที่ลึกกว่ามันมี ดังนั้นการที่เราจะสักปากให้คนที่ผิวบางๆอะค่ะ ควรจะใช้เข็มเบอร์ใหญ่ อืม เนาะ อ่า แล้วถ้าสมมติว่าผิวลูกค้าเนี่ย ปากดูผิวปากหนา ให้เราใช้เข็มเบอร์เล็ก ก็จะได้งานที่ละเอียดนะคะ จะได้งานที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปากเขาหนา เราต้องการเข็มเบอร์เล็กที่จะเข้าสู่ผิวได้ดี อ่ะ ป๊อปคะ เข็มหนึ่งกับเข็มเจ็ดเนี่ยค่ะ เวลาเราสะบัดแกว่งเข็มเนี่ยต่างกันไหม
เวลาแบบเวลาสะบัดใช่ไหมคะสะบัดมือเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเข็มหนึ่งอะค่ะมันก็จะได้ความถี่มากกว่า
อืม อืม อืม
เนาะแล้วก็แบบตรงขอบอะไรเงี้ยค่ะมันสามารถเก็บได้แต่ถ้าเป็นเข็มเจ็ดอะค่ะถ้าเราสักตรงด้านในมันจะเป็นแบบแนวนอนเนาะตรงขอบอาจจะต้องแบบตั้งให้เข็มมันเป็นแบบเส้นตรงเรียงกันแล้วก็ใส่ตรงขอบ
อืม ก็ต้องตั้งอ่า ดังนั้นขอบปากเนี่ย ป๊อปก็จะใช้เข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่งค่ะ
นะคะ ทำช่วงขอบลงมาประมาณกี่มิล ห้ามิล
ใช่ค่ะ
ได้ไหม เนาะ
ได้
ทำช่วงขอบลงมาประมาณห้ามิล แล้วก็ที่เหลือจากปากข้างในออกไป ออกไปข้างนอกอะค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นเข็มเจ็ดนะคะ ก็จะประหยัดเวลาในการทำงานเรา โดยที่เรายังได้รูปปากที่สวยๆ
ใช่ค่ะ
เนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนางแบบของเราแล้วค่ะ ที่จะมาให้อาจารย์สาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ดึงสีคิ้วตัว Remover แล้วก็ Activator ของ Hanafy นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเข็มนะคะที่เราจะใช้ในการดึงสีคิ้วนะคะ ก็เป็นเข็ม สาม อาร์ แอล ค่ะ เป็นเข็มสามกลมนะคะ อาร์ แอล ก็คือ สาม ที่หัวหุบนะคะ วันนี้ใช้เครื่อง แมส นะคะ แล้วก็ใช้กับ AirBot นะคะ AirBot ก็คือแบตเตอรี่ไร้สายแบบนี้ speed ก็เอาเบาสุดของเครื่องนี้นะคะค่ะ ถ้าใครใช้เครื่องอะไรอยู่ก็ speed ไม่ต้องแรงเนาะ จะบอกว่าน้ำยาของเราอะค่ะ ค่อนข้างจะเข้มข้นมากนะคะ เวลาเขย่าอะมันจะเขย่าแบบยากนิดนึงเนาะ แนะนำว่าเวลาถ้าเราไม่ได้ใช้อะให้คว่ำน้ำยาไว้นะคะ ตัวที่เข้มข้นของมันอะจะตกตะกอนมาอยู่ข้างล่างนี้นะคะแต่เวลาตอนที่เราคว่ำไว้เนี่ย เวลาเราบีบอะมันจะบีบยาก ต้องเอาเข็มอะค่ะ เหมือนแทงเข้าไปให้อากาศมันเข้าก่อนนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะบีบน้ำยาออกมาง่ายนะคะ
จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นไหมครับ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ แต่อย่าให้โดนแสง ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยน้ำยาตัว remover ก่อนนะคะ remover เนี่ยก็ใช้เข็มสามกลม แล้วก็ใช้เทคนิควนนะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ น้ำหนักมือไม่ต้องไม่ต้องหนักเกินไปนะคะ แต่จะต้องแรงกว่าที่เราสักคิ้วออมเบร แต่ไม่ได้ทำแบบช้าเกินไปนะ เห็นไหม ไม่ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยค่อยๆทำเหมือนออมเบร ก็คือวนวนวนไปเลยนะคะ
ลงกี่รอบครับ
ลงสามรอบค่ะ สามรอบโดยที่ปกติถ้าเวลาเราสักคิ้วบางครั้งเราจะแบบทำข้างนี้เสร็จแล้วก็ไปข้างนี้ใช่ไหม อันนี้คือสามในข้างเดียวเลยนะ
ทำทำให้เสร็จเป็นทีละข้างไปเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เสร็จทีละข้างเลยค่ะ เวลาเช็ดก็คือเน้นซับค่ะ กดเพื่อแบบหยุดเลือดห้ามเลือดด้วยเนาะหลังจากที่เราใช้น้ำยาไปสามรอบแล้วนะคะ เราก็เห็นไหมสองข้าง มันจะซีดนะคะ ข้างนี้มันจะซีดขึ้นนะคะ อ่า เราก็จะทาตัว Activator นะคะ มาร์กไว้ สิบ นาทีนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีได้นะคะ ตัวนี้ แค่มาร์กไว้เลยค่ะ ผิวไม่ไหม้ ไม่เป็นสะเก็ด แล้วก็แผลมันไม่แบบไม่น่ากลัวเกินไปนะคะ ถ้าพูดถึงลบคิ้วนะคะ หลายๆคนก็จะสงสัยว่ามันเจ็บหรือเปล่า เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าลบคิ้วเนี่ยมันเจ็บกว่าสักคิ้วอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นางแบบกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยระหว่างที่ลบคิ้วอยู่เนี่ยเขาทำแล้วเขาเจ็บไหมนะคะ ตอนนี้เรากำลังใช้ ตัว remover นะคะทำการล้างสีคิ้วนะคะให้กับนางแบบ เจ็บไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่เจ็บเนาะเคยเคยลบคิ้วด้วยวิธีอื่นๆมาก่อนไหม
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเนาะอ่ะลูกค้าบางคนเนี้ยที่เขาเคยเลเซอร์หรือว่าเคยอะไรมานะคะ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะบอกว่า ลบด้วยเลเซอร์เนี่ยจะเจ็บมากเนาะ แล้วก็อ่าพอมาเป็นน้ำยาตัวเนี้ยก็ไม่เจ็บอย่างนางแบบเคสนี้เนี่ยไม่เคยลบด้วยวิธีอื่นมาก่อนนะคะ เขาก็ยังบอกว่าไม่เจ็บเนาะ แต่ถ้าถ้าได้ลองลบคิ้วด้วยแบบอื่นนะ ก็อาจจะรู้สึกเจ็บกว่านี้ได้
แต่เคยเลเซอร์รอยสักข้างหลังค่ะ
อือหือ อืม
อันนั้นน่ะเจ็บแล้วก็แสบ
อ๋อ เคยเลเซอร์บริเวณอื่น แต่ไม่ได้เลเซอร์อ่าตรงคิ้ว
ใช่ค่ะ
เคยเลเซอร์ตรงข้างหลังที่สักเนาะ
คิ้ว ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นเจ็บมากใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ มันแสบร้อน
อืม แต่อันนี้คือเป็นยังไงบ้าง
ๆเนี่ยค่ะชิล
ชิล
ตอบใช่สบายมาก
เนาะ อืม ค่ะ สำหรับน้ำยาล้างสีคิ้วนะคะ Remover แล้วก็ Activator ของ Hanafy เรานะคะ ก็สามารถใช้ในการดึงสีคิ้วที่เข้มเกินไปนะคะอ่าต้องการล้างสีคิ้วนะคะ บางคนเนี่ยมีรอยสักนะคะที่จางแล้วนะคะ อยากเอาออกนะคะ ก็สามารถใช้น้ำยานี้ได้นะคะ รอยคิ้วที่เข้มนะคะ แต่ไม่ได้แบบว่าแน่นจนอะไรมากเกินไปนะ ถ้าสมมติว่าแน่นดำปริงมากเกินไปแบบนี้ก็แนะนำเลเซอร์ไปก่อนนะคะ แล้วถ้ามันเบาบางลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับมาใช้น้ำยา remover ได้นะคะ เดี๋ยวถ้านางแบบทำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู after กันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยนะคะ แล้วใครนะคะอยากจะให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย